สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องรวยบ่เลิกได้จ้า ตอนนี้ได้มาวัดพระแท่นนะคะ วัดพระแท่นพิบูลรักษ์ของเฮาเนี่ยค่ะ วัดปู่ใหญ่เฮานะคะ เมื่อนี้สิมาเบิง เพิ่นเฮ็ด จัดพิธีบวงสรวงใหญ่สามสำนักใหญ่ค่ะ อาจารย์สามสำนักใหญ่สามสำนักดังค่ะ ได้จัดพิธีบวงสรวงปู่ใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไปเบิ่งพร้อมๆกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรวยไม่เลิกนะคะ
ครับก่อนจะเริ่มพิธีนั้นวันนี้ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูวันจาภิรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าอาวาสวัดพระแท่นครับเป็นคนจุดเทียนชัยให้แก่ลูกแก่หลานตอนนี้กำลังไปกราบอาราธนานิมนต์ท่านอยู่นะพี่น้อง
จ้า ถึงบริเวณ ประลัมพิธีแล้วนะคะ
หวยไทยบ่ออก เพราะฉะนั้นงวดนี้ แอดก็ยังติดตามอยู่นะครับ ว่าจะออกหรือบ่ออก
ขอบพระคุณ FC แต่ละช่องแต่ละช่องนะครับผมที่ส่งปัจจัยมาร่วมทำพิธีบวงสรวงในวันนี้ ถ้าหากไม่มีศรัทธาญาติโยมพี่น้องแล้วงานบวงสรวงจะไม่เกิดขึ้น ขอบพระคุณทางช่องเจ๊ตู่พารวยเป็นผู้บุกเบิก แต่ละช่องเป็นผู้ตามวันนี้ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ใครที่ชอบก็รอลุ้นหวยประทัด หางประทัดพี่น้อง ผู้ใดยังท่านได้ถูกมาเอาเด้อเก้าดอกพี่น้องเนาะเอาไว้ถ้าจุดพร้อมกันพี่น้องพร้อมด้วยไม้สวรรค์ เป็นว่าเดียวเอาออกซะพอสิงมันเอาออกซะ มันบัง เอาออกซะ ผู้บังมาแล้ววันนี้พอเขาบังมาแล้ว บอเอาแต่อันนี้ออกให้สะกดทุนออกแล้วก็ เอาไว้หันก็ได้เอาหัวหน้าตามใจเจ้า โอ้ยพอบังให้นะ เอาแล้ว พอบังให้ โอ้ไปถ้าได้หนาแลก่อนตอนนี้ซื้อขี้มาท่ากับว่าเศร้าไม่หนาพูดนะ เดี๋ยวรอท่านพระครูมาจุดเทียนชัยเป็น
ค่ะ
ท่านเรียกก่อน เสร็จท้ายแล้วยังค่อยเป็นศรัทธาญาติโยมพี่น้องเราทั้งหลาย อ่ะประโคมดูสิ ตีฆ้องกองระฆังแต่สัง ครับเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ลูกแก่หลานวันนี้ขอกราบพระราชนิมนต์พระครูปัญจาภิรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเจ้าวัดวัดพระแท่นจุดเทียนชัยเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ลูกแก่หลาน
ตั้งได้แล้วไม่นี่ เสียงออก
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางจิราพรดวงชัยมาไหมถ้าไม่มาให้เจ้าภาพ จุดแทนคนหนึ่ง ให้แม่นี้มาไหมให้แม่นี้มาจุดแทนก็ได้ไหม แต่ไม่ได้เป็นการเสียเวลา ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญแม่ประสานศรีจันทร์ แม่ประสานศรีจันทร์
หวยบ้าง
ใช่ละแม่ประสานศรีจันทร์ โอ้มาแล้ว ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางอมรศรีจันทร์จุดเทียนชัยและต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ถ้าหนูได้วัน หนูก็เขียนใส่
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อ ช่อง YouTube สอพาโชคขอกราบเรียนเชิญครับผม
นั่นแหละแล้วก็มาหาหลวงพ่อ สองที่พอ ศาลหลักเมืองก็ต้องเป็นวันเสาร์วันอังคารตอนเช้า อันนี้หลวงพ่อมาหาตอนเช้า ประมาณ3-4 โมง
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อเฮฮาพารวยมาไหมไม่มาตัวแทน
ผมมานวด8 ชั่วโมง
ตัวแทนใครก็ได้มา
เขาจำผมได้ไม่แต่งตัวเฉยๆ ผมจำได้
ไปบ่ท่านมีซื้อกับมาใส่เด้อน้อยๆก็ได้น้อยๆก็ได้
ที่ป้ายก ไม่ได้ตั้งใจ ที่ตั้งใจจะมาเยี่ยมท่านนะ นั่นแหละมันจะได้ผ่านอยู่ วันเสาร์
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญแม่รัตมณีชาแนล
เช้าผมไปเลย
จุดสองอันรถ
ที่ไปเช้ายิ่งดีเหมือนจะมาเทวดา
ต่อไปมนทการพารวยขอกราบเรียนเชิญครับผม
มันจะมีที่ตั้งแจกันดอกไม้เอาไว้ใต้ทับต้นไม้ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์จุดไปเยอะแล้ว ที่ไปเช้าเพราะอะไรมีแต่คนตามเห็นนู่นเห็นนี่ผมก็เลยอยู่สมถะเลยไม่เอาเดี๋ยวเจอกันเอง
มาแล้ว
อยู่สมถะไม่ได้
บทลงไปอีกพอเอ้ย
เมื่อวานนี้หลวงพ่อท่านไม่ได้ไปงานศพ ที่วัด
ไปสู่งานสู่งานอีแม่บางว่ากูบ่เคยได้จุดเทียนจากเธองวดนี้ไอ้กูได้จุดจะทองกูจะได้ถึงแล้ววันที่หนึ่งขอกราบเรียนเชิญคุณแม่บางครับผม ไปแม่
ลูกเรียนรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญแม่สุนิสาทองที ขอกราบเรียนเชิญครับผม ผู้ใดมาเขียนเลขไว้นี้
ส่วนมากคนมาที่นี่เนี่ย
เด่น2เด่น5เด่น7หลักร้อยคนว่าเอาให้รวย2 2 2 1 2 4 2 5 2 0โอ้ยแต่ผู้ใดเราก็เขียนไว้ ขอกราบเรียนเชิญนิดปลายสี จุดเทียนต่อไป ลำดับเรียนเชิญขอกราบเรียนคุณพ่อสุรศักดิ์ เรืองขบาลขอกราบเรียนเชิญครับโอ้ไปลางานครับก็ได้จุดนี้แล้วก็ได้ ขอกราบเรียนเชิญแม่น้อยพารวย ขอกราบเรียนเชิญครับ ช่อง YouTube ผู้ใดบ่มีชื่อมาบอกเด้อ สิโฮมให้เทื่อเดียว เพราะว่าผู้ใดมารุ่น ครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพ่อสุรศิลป์ทองที พูดให้เจ้าของเตือนแน่ เดี๋ยวเป็นหาผู้ใดบ่ได้มา แม่หน่อย ขอกราบเรียนเชิญแม่หน่อย แม่หน่อย แม่หน่อยมา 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 ผู้ใดมาจุดเด้อ ให้ชีวิตครอบครัวเจ้าของสว่างไสว จุดเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา วันอารักษาหบูชาด้วยวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญช่อง YouTube ต่างๆ กันแล้วกันนะพี่น้อง เป็นตัวแทนเลย อีกเทียนสองเล่ม มา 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 บุญพาโชค มา 98 โอ้ พ่อทองใส เจ้ากับพ่อใหญ่ ค่อยๆ เจ๊ตู เอาเจ๊ตูอีก หมดแล้ว เอาเล่มนี้ เอาเล่มนี้ เอาเทียนลง เทียนลง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเทียนไปหน่อย จุดอธิษฐานให้ช่องรุ่งเรืองเหลืองเรือง ให้ FC หลายๆ เอาจุด จุด ลูกจุดจะไปถือไว้ แต่ว่าเทียนมันไม่ ฟังดีๆ นะครับ ไม่ใช่เทียนจำนำพรรษานะครับ ให้จุดภายในพรรษา บ่แม่นเอาไปจำนำ เอาตั้งข้างๆ กันก็ได้ตู้ ตั้งข้างๆ ก็ได้ลูก นี่ ตั้งบนเหล็ก ตั้งเหล็ก ตั้งเหล็กทั้งสองข้างเอารถพิงเลย จุดโลด อันบ่จุดบ่แม่นเทียนพรรษา บัดนี้แดดแท้ บัดนี้หามาให้ข่อยโลด เดี๋ยวสมมุติพามไปยืนพุ้นก็ได้ ขวางพุ้นก็ได้ ไปเขาห้องหมดไป เอาปิดให้แน่พ่อเอ้ย ยินดีต้อนรับ งามแล้ว งามแล้ว เจ๊จินดา FC ของเจ๊ตัวนี่ อันนี้เอาไว้ให้คุณจิรพร ดวงชัย น้องแพนเนี่ย มา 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 เฮ็ดให้มันแล้ว
มาเร็วๆ โอ้ย มันบ่มีแนวแต้ม ยามมองแล้วพอดี
500 ครับ 400 กว่า
ขอกราบเรียนเชิญคุณจิรพร ดวงชัย จุดเทียนชัย เล่มสุดท้ายพอดีพี่น้อง
บริเวณวัดปู่ใหญ่เฮาเนาะจ้ะ ตอนนี้พิธีบวงสรวงจุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ตั้งใจได้เลย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ประกอบด้วยเมตตาคุณ มุทิตาคุณ กรุณาธิคุณแก่ฝูงสัตว์ทั้งหลาย และเป็นผู้เป็นใหญ่แก่โลกทั้งสาม ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายขอพึ่งใบบุญโพธิสมภารอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระองค์ท่าน วันนี้ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยา พระธรรมและสมมุติพราหมณ์ทั้งหลาย เพื่อที่จะทำพิธีอัญเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้มาสโมสรประชุมกัน ณ สถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ เนื่องด้วยวันนี้พวกศิษยาศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้กระทำพิธีบวงสรวง ณ วัดพระแท่น อันมีองค์หลวงปู่พิบูลเป็นประธานให้แก่ลูกแก่หลานในวันนี้ ตลอดถึงพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอให้พวกข้าพเจ้าจงทำพิธีให้สำเร็จผลสมความมุ่งมาดปรารถนาโสตทีเทอญ เอาสาธุ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ